หันดามยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต เทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต เทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต สมุนไพรของโรงพยาบาลพระจันทร์ปั้น หอมดีอาจารย์เนี่ยไว้ในห้องนอนก็ได้ เอามาเอามา หัดค้านเข้าไป
เขาแรงปีแล้ว
มกทายก
ไม่ทายกไม่ใช่มกทายก มกทายกต้องอยู่วัดไม่อยู่บ้าน กรรมการหนูกรรมการวัดกรรมการโครงการไถ่ชีวิตกระบือโค อ่ะกราบหมอบลง
อะหังคัมมามิตุเมหิปิเมขมิตบัง
ขมามะพันเต
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะบุเบปมัชชิตวาปัสสาโสนปมัชชติโสมังโลกังปปาเชติอภาวุตโตวจันทิมา ยัสสะปาปังกตังธัมมังกุสเลนะปะหิยติโสมังโลกังปปาเชติอภาวุตโตวจันทิมา อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุพันเต
ขออนุโมทนา ขอบบุญขอบคุณในน้ำใจ ท่านทั้งหลายที่แสดงออกซึ่งคารวะธรรม เป็นสามีจิตกรรม ที่ทุกท่านทุกคนควรมีซึ่งกันและกัน พระพุทธเจ้าจึงตรัสคำนี้ไว้ว่าคารโวจะนิวาโตจะ มันเป็นมงคลชีวิต การที่เราได้เคารพให้เกียรตินะ ซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ความเคารพในธรรม นะ ฉะนั้นหลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านจึง นำพาญาติโยมไปแสดงออกซึ่งสามีกิจกรรม สามีกิจกรรมนี่ควรทำ ในบุคคล ที่ ควรทำ เรียกว่าพ่อแม่ครูบัญชาอาจารย์ พ่อแม่ของเรา แม้แต่ครูบัญชาอาจารย์ของเรา ถ้าเรา <coughs> ให้ สิ่งที่ดีงามเราก็จะได้ พบแต่สิ่งที่ดีงามนะ สิ่งที่ดีงามนั้นแสดงออกซึ่งกายกรรม กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ซึ่งเป็นความงดงามเป็นสิริมงคล แก่บุคคลที่กระทำ ท่านจึงบอกว่าผู้มีปกติกราบไหว้ อ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้มีอายุ วรรณะสุขะและภาละ เรียกว่ามี ครบวงจรเลยอายุก็ได้ อายุวรรณะสุขะภละได้หมดนะฉะนั้นประเพณีของ ชาวพุทธของเราที่ควรแสดงออกอย่างยิ่งก็คือ คารวะธรรม6ประการ ผู้มีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผู้มีความเคารพหนักแน่นในสมาธิ ผู้มีความเคารพในไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา ผู้มีความเคารพใน การปฏิสันถานเนี่ยต้อนรับขับสู่มีน้ำจิตน้ำใจ อย่างที่ท่านทั้งหลาย มาสร้างความคุ้นเคย ท่านว่า วิสาสาปรมายติ ความคุ้นเคยนี่เป็นญาติอย่างยิ่ง นะ เราคุ้นเคยที่ไหนคุ้นเคยในคุณพระรัตนตรัย น้อมเอาพระรัตนตรัยมาเป็นสรณะมาเป็นที่พึ่ง เราก็จะได้ที่พึ่งอันประเสริฐอันเกษมสูงสุดในชีวิตของเรา อันนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ คือ การเข้าถึงคุณพระรัตนตรัยนี้ โอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ดวงจิตดวงใจ ถ้าเรามีไว้แล้วก็มันอบอุ่นใจเป็นที่ พึ่งอันเป็นอมตะธรรมเป็นธรรมที่ไม่ตาย พึ่งได้ตลอดชั่วกาลและนานในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณ ที่ท่านหลวงพ่อพระครูภาวนาวรวุฒิ ท่านได้มา กราบไหว้แสดงออกสามีจิกรรมนำคณะญาติโยมให้รู้จักมักคุ้นนะ <coughs> ก็ขอ ความสุขสวัสดีความเป็นมงคล จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่สิ่งที่ดีงามในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกท่านด้วยเทอญ ที่จริงก็รู้จักกับหลวงพ่อพระครูท่านตั้งแต่สมัยอยู่ที่ถ้ำพวง ท่านหลวงพ่อพระครูท่านเป็นพระอุปถากหลวงปู่เทศนะ หลวงปู่เทศท่านไปพักจำวัดที่ถ้ำพวงในช่วงนั้น ก็ได้ขึ้นไป ดูแลนะ ได้พบกับท่านแต่ยังไม่ได้คุ้นเคยนะ ช่วงระยะหลังมาก็ลูกศิษย์ท่าน ก็มาให้ความคุ้นเคยแล้วก็ท่านนิมนต์ไปที่วัดด้วยไปหลายครั้งแล้ว ท่าน <coughs> เป็นผู้ที่ อนุเคราะห์สงเคราะห์โลกนะ ผู้มีบุญมีบารมี ท่านก็สร้างความดีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นตัวอย่าง ให้กับคณะสัตยาญาติโยมนะ ในละแวกนั้นก็ไปทั่วถึงนะ ไปทั่วถึงทั้งใกล้ทั้งไกล อันนี้ก็ได้รู้จักคุ้นเคยกับท่านไว้ ท่านก็มาเป็นครั้งแรกท่านว่า ก็ขอ อนุโมทนาขอบบุญขอบคุณอีกครั้ง ก็ คงทำเวลาเนาะเราจะไป ธาตุพนมอีกนะก็ใช้เวลา ในการนี้ก็มี อะไรนี่ของสำรวยฝาก <laughs> ญาติโยมก็ทำฝากด้วย อาจารย์ใบแนะนำ ไม่มีอะไร
มีอะไรแจก
โอ้อันนี้ก็ว่า
ก็มีอะไรแจก
อันนี้สำหรับครูบาอาจารย์ที่
โอ้ พระ
มันคืออะไร
น้ำมันเขียวครับน้ำมันเขียวฤทธิ์เย็นทำจากยะนาง
ว่าทำเองวะ
รากจืด